สวัสดีครับทุกๆคนในคลิปนี้นะครับเบียร์จะพาเข้าไปที่สวนพี่น้อยพี่นัทนะครับอยู่ที่อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ซึ่งสวนนี้นะครับอยู่กับมีเฮเนี่ยมาหลายปีแล้วน่าจะ 4-5 ปีได้แล้วนะครับ จากที่เริ่มต้น สวนนี้เนี่ยเคยทำแบบเคมีมาก่อนนะครับแล้วก็เคยใช้สารเคยอัดเคมีในปริมาณมากนะครับทีนี้พอใช้เคมีนานๆไปนะครับดินมันก็แน่นขึ้นจุลินทรีย์ในดินมันก็ลดน้อยลงทำให้รากเริ่มเสียหายนะครับพอรากเริ่มเสียหาย แล้วก็มีปริมาณสารเคมีตกค้างเยอะๆเข้าเนี่ยทำให้ต้นเนี่ยติดเชื้อราเป็นโรคเชื้อราหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็รักษาไม่หายต้นทยอยตายเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งได้เข้ามาพบกับมีเฮเนี่ย ก็ได้หยุดเคมีทั้งหมดเลยครับแล้วก็เริ่มใช้มีเฮในการฟื้นฟู จนตอนนี้ต้นดีขึ้นแล้วก็กลับมาให้ผลผลิตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อย่าปล่อยให้ต้นทยอยตายนะครับ ถ้าวิธีการเดิมมันไม่ได้ผลเนี่ยก็ควรที่จะต้องเปลี่ยน จากต้นที่จะตายเนี่ยก็กลับมาให้ผลผลิตได้ไม่ต้องปลูกใหม่รออีกนานหลายปีนะครับ และในส่วนนี้ก็เพราะเขาตัดสินใจเปลี่ยนกันเองนั่นเองนะครับเพราะพี่น้อยพี่นัทเนี่ยคิดว่าถ้าทำแบบเดิมต่อไปเนี่ยจะเสียหายไปเรื่อยๆถ้าไม่เปลี่ยนแปลงแล้วยังลงเคมีเหมือนเดิมเนี่ยมันจะค่อยๆตายไปเรื่อยๆเหมือนที่ทุกๆคนเจอกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าไม่ได้ต้องการให้ทุกๆคนนะครับมาทำตามวิธีของมีเฮซึ่งใครไม่เชื่อเนี่ยก็ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องต่อต้านนะครับกดผ่านเลื่อนไปง่ายๆแล้วทำแบบเดิมต่อไปครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเบื่อแล้วใครไม่ต้องการที่อยากจะซื้อยาเยอะๆใช้เงินมากมาย เป็นต้นทุนมาใช้ในการแก้ไขแล้วมันก็แก้ไขไม่ได้เหนื่อยแล้วนะครับอยากเปิดใจอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยตรงนี้นะครับใครที่ต้องการเปลี่ยนวิธีการมาทำแบบอินทรีย์ที่ได้ผลแล้วก็ เกรงกลัวเรื่องของปัญหาสุขภาพในอนาคตถ้ายังทำสวนอยู่แบบเดิมนะครับเฉพาะคนที่ต้องการเท่านั้นเฉพาะคนที่เปิดใจเท่านั้นที่มีเฮที่เบียร์ต้องการให้เข้ามาดูแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิธีการทำในอนาคตครับ ซึ่งเมื่อเริ่มต้นเนี่ยเบียร์จะแนะนำให้หยุดเคมีโดยทันทีนะครับหยุดทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือยานะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้โดยทันทีไม่ต้องงอแงไม่ต้องอะไรอาวรณ์ว่าถ้าไม่ใช้เคมีแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เพราะจริงๆแล้วมันคือตัวที่สร้างปัญหา ทันทีที่หยุดนะครับนับเป็นการเริ่มต้นของการฟื้นฟูอย่างแท้จริง ถ้าเป็นช่วงทำใบเนี่ยจะฟื้นฟูได้ง่ายมากนะครับก็คือใช้มีเฮ1สูตรหลักบวกกับมีเฮ2สูตรอิมมูน ซึ่ง 2 สูตรนี้ก็จะเป็นตัวหลักนะครับในการทำใบสร้างใบบำรุงต้นรักษาเชื้อราให้หายทำให้ต้นกลับมาสมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนในคลิปนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงระยะของการออกดอก เบียร์ขอจะพูดถึงการออกดอกก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับระยะมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่หัวกำไลดอกขาวดอกบานหางแย้นะครับ ช่วงนี้ให้ใช้มีเฮ3สูตรส่งเสริมการออกดอกนะครับผสมพร้อมกันกับมีเฮ4สูตรขยายขนาดผล ผสมพร้อมกันครับ ฉีดพ่นทุกๆ10วันโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยอื่นๆให้อีกนะครับจะให้ผลผลิตได้ดีกว่าโดยเฉพาะในเรื่องของรสชาติครับ อัตราผสมใช้มีเฮ3 0.5 ซีซีมีเฮ4 1.5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับถัง20ลิตรผสมมีเฮ3 10ซีซีผสมมีเฮ4 30ซีซี ถัง200ลิตรผสมมีเฮ3 100ซีซีผสมมีเฮ4 300ซีซี ฉีดพ่นใบลำต้นลงดินรอบโคนใต้ทรงพุ่มให้เปียกชุ่มนะครับ ก่อนฉีดให้รดน้ำก่อนหรือถ้าดินเปียกจากฝนตกก็ฉีดได้เลยครับ ในส่วนของการป้องกันแมลงช่วงที่ดอกบานนะครับให้หยุดการฉีด ไม่ว่าจะเป็นสูตรหมักไล่แมลงหรือเชื้อ BT นะครับเพื่อเปิดทางให้แมลงเข้ามาช่วยในการผสมเกสร และเมื่อเข้าระยะหางแย้เนี่ยเราสามารถเข้ามาฉีดสูตรหมักไล่แมลงผสมพร้อมกับเชื้อ BT เพื่อควบคุมปริมาณเพลี้ยแมลงหนอนต่อไปได้อีกเหมือนเดิมนะครับ ที่เบียร์ให้หยุดการฉีดแมลงช่วงที่ดอกบานเนี่ยเพื่อ เราจะไม่เอางานของธรรมชาติมาทำเองนะครับผมอย่างเช่นการปัดดอกเนี่ยจริงๆแล้วแมลงในธรรมชาติช่วยผสมเกสรได้ดีกว่าการที่มนุษย์เราไปนั่งปัดดอกเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวิธีการของมีเฮเราจะให้เก็บดอกเอาไว้ทั้งหมดนะครับเพื่อให้เกสรตัวผู้เนี่ยฟุ้งกระจายได้ดีแล้วก็เกิดการผสมได้ดีนะครับ และเมื่อดอกบานเราก็ไม่ฉีดแมลงเพื่อเปิดทางให้แมลงเข้ามาช่วยผสมเกสรซึ่งการติดผลนั้นจะทำได้ดีกว่าการที่มนุษย์ไปปัดดอกเอง ผลที่ได้เนี่ยก็จะมีเนื้อเต็มภูทุกภูนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตัดแต่งเอาผลที่มันไม่สวยเนี่ยออกยังไม่ต้องตัดแต่งดอกนะครับเก็บดอกไว้ทั้งหมดเลย และไม่ต้องกลัวว่าต้นมันจะเลี้ยงดอกไม่ไหวนะครับเพราะเราใช้มีเฮเราฉีดพ่นให้ทางใบซึ่งการฉีดพ่นมีเฮ3ผสมกับมีเฮ4พร้อมกันเนี่ยมันช่วยให้ต้นเนี่ยได้ธาตุอาหารอย่างมากพออยู่แล้วโดยไม่ต้องเสริมปุ๋ยอื่นเลยครับ สิ่งที่สำคัญในระยะที่เป็นหางแย้และก็ระยะที่เป็นผลอ่อนเนี่ย ที่เราจะสามารถป้องกันได้ก่อนที่มันจะโตเป็นลูกใหญ่ก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดหนามจีบนะครับ ซึ่งไออาการหนามจีบเนี่ยมันเกิดจากการที่ตอนที่เป็นผลอ่อนตอนที่เป็นหางแย้เนี่ยพวกเพลี้ยนะครับเพลี้ยไฟไรแดงมันลงมาแล้วก็มันมีการกัดกินในส่วนของผลอ่อนส่วนของหางแย้ ซึ่งตอนที่ลูกมันเล็กๆเนี่ยแผลมันก็เล็กนิดเดียวครับ เพราะว่าแมลงพวกเนี้ยมันตัวเล็กมาก ทีนี้นะครับพอวันหนึ่งลูกขยายใหญ่ขึ้นขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยเซลล์ที่มันเสียหายไปเล็กๆเนี่ยจากที่มันจะขยายกลายไปเป็นหนามที่สวยงามครับ เนื่องจากว่ามันถูกรบกวนมันกลายเป็นแผล เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นแผลเป็นกลายเป็นหนามจีบหนามรวมกันหรือว่าหนามไม่ขึ้นอย่างนั้นนะครับทำให้ลูกไม่สวย ซึ่งเขาก็จะมาตัดราคาเราได้ อันนี้เนี่ยมันก็มีวิธีการป้องกันโดยที่ไม่ต้องใช้เคมีก็คือใช้น้ำส้มควันไม้หรือสูตรหมักไล่แมลง สูตรหมักไล่แมลงที่เบียร์แนะนำเนี่ยก็ หมักโดยการใช้เหล้าขาว 35 หรือ 45 ดีกรีนะครับ ขวดใหญ่ ผสมกับน้ำส้มสายชูขวดใหญ่นะครับ แล้วก็มี ยาเส้น 2 กำมือนะครับ แล้วก็ผงพะโล้แบบสำเร็จรูป เอามาเทรวมกันหมักทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง เวลาใช้เราก็กรองกากออกนะครับ ใช้ผสม 45 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร หรือ 450 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นทุกๆ 7-10 วัน ก็จะช่วยลดเรื่องของเพลี้ยไฟไรแดงออกไปได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราทำแบบชีวภาพเนี่ย แล้วมีระบบนิเวศแบบเต็มขั้น ก็คือมันมีตัวห้ำตัวเบียน มีแมงมุม มีอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเพลี้ยไฟไรแดงมันก็จะไม่ค่อยมีครับ มันมีน้อย ถ้าเกิดว่าทำมานานแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเพิ่งเปลี่ยนมาเริ่มทำแบบมีเฮ แล้วก็เพิ่งหยุดเคมีมาได้ไม่นานเนี่ย ระบบนิเวศมันอาจจะยังไม่เต็มขั้น มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ ก็ให้ใช้สูตรหมักไล่แมลง หรือน้ำส้มควันไม้นะครับ ช่วยฉีดป้องกันไว้ให้นิดนึง จะได้ไม่เกิดหนามจีบขึ้นในอนาคตครับ และจากสวนพี่น้อยพี่นัทที่เขาคิชกูฏนี้ก็เป็นผลงานของคนที่เปลี่ยนวิธีการนะครับ เพื่อหลบหลีกจากปัญหาต้นตายอย่างต่อเนื่อง ต้นเป็นโรคเชื้อราหนักเรื้อรังรักษาไม่หายนะครับ จนมาวันนี้เนี่ยเดินเข้าไปคุยกันก็หัวเราะยิ้มได้ เพราะว่าต้นรอดและต้นทุนที่ใช้ในการทำให้ได้ผลเนี่ยก็เหลือน้อยลงมาก แล้วก็มีกำไรไว้เหลือกินเหลือใช้มากกว่าที่เคยทำมาเยอะเลยนะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ต้องการพูดคุยต้องการปรึกษาเพิ่มเติม หรือต้องการที่จะพูดคุยกับมีเฮก็สอบถาม หรือทักมาตามช่องทางต่างๆ บนหน้าจอที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ